มาจัดโปรระบายสต็อกหน่อยนะ เดือนนี้เดือนสิงหาคม เอายังไงดีนะ เอาเบนซ์ก่อน อยากขับเบนซ์แต่อยากเสียเงินน้อยๆกันใช่ไหมนะฮะ คันนี้ปกติผมขาย 700,000 นะ CLA 250 AMG ตัวท็อปนะ สีขาวด้วย ตัว 250 ตัว AMG นะ ตรงคูเป้นะ ดูด้านข้างก่อน เอาไปเท่าไหร่ดี เอาไป 599,000 บาทเลย ลดไปเลย 100,000 599 สีทั้งคันพร้อมนะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้ว โคตรถูกเลย รถสวยยิบเป่งเลย รถมีการการันตีจากบริษัท Inspection ด้วยนะว่าไม่มีผ่านการชนหนักน้ำท่วมนะฮะ อันนี้ผมการันตีด้วยนะครับ ชนหนักน้ำท่วมรับซื้อคืน นี่ อยากได้คันไหนมาช่วยอุดหนุนที่ร้านโยรัชดา by น้องแบงค์หน่อยนะฮะ อยู่ตรงพระราม 9แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมนะฮะต้องว่าจอดกันล้นแล้วตอนนี้นะ ต้องระบายนี่ รถปี 24 ยาริสครอสวิ่งหมื่นกว่าโลนะ ตัวท็อปด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวหลังคาซันรูฟแล้วอะหลังคาแก้วนะฮะ เป็นหลังคาแก้วแล้วหมื่นกว่าโลตัวท็อปไฮบริดนะ เท่าไหร่นะ 759,000 เนาะ อันนี้ CRV ป้ายแดง1.6 ล้านกว่าๆเอาไป 1,190,000 บาท CRV นะ เอาไปเลยสีดำ นี่ CX 30 วิ่งแค่ 10,000 กว่าโล ปี 2023 สีเทานม หลังคาซันรูฟตัวท็อปนะ ป้ายแดง1.2 ล้านวันนี้เอาไป 729,000 คันนี้เหมือนป้ายแดงนะ ราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ว่าคุณได้ไมล์หมื่นกว่าโลนะ นี่เดี๋ยวจะเอาเบนซ์ปีลึกหน่อยแต่ว่าตัวนี้เป็นทรงคูเป้นะ ตัวนี้ผมชอบ E 200 คูเป้ไฟตัวใหม่แล้วเป็นไฟรวมแล้วนะ สีขาว เป็นตัวคูเป้ก็คือนั่ง 4 ที่นั่ง 2 ประตู หลังคาแก้ว AMG ยังดูดีอยู่นะ ตัวนี้ปี 14เท่าไหร่วะคันนี้ 899 899 มาคุยกันนะ ตอนนี้ผมต้องการระบายรถด่วนๆนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อย กดประชาสัมพันธ์ให้น้องแบงค์หน่อยนะครับ อยากขายรถมากนะ ต่อมาก็ขายเนี่ยรถเล็กๆก็มีนะ ผมมีรถเล็กๆด้วยนะ ประมาณสัก 200,000 ต้นๆนะ มีสวิฟต์วันนี้ไมล์เท่าไหร่นะปอน กี่หมื่นโลนะ 60,000 โลอ่ะ อันนี้ไมล์น้อยหมดเลย 60,000 โล อันนี้ 70,000 โลนะ อันนี้ 6-7 หมื่นโลนะ ยาริส 1.2G ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด 16 2016 เลย ตัวนี้ปี 16 นะฮะ ก็อยู่ 200,000 กว่าบาท ลองมาคุยกันนะ ต่อได้ต่อนะ เข้าใจช่วงนี้คือผมก็ยอมนะ ยอมเอาทุนคืน ซีวิกอย่างเงี้ย 400,000 กว่าบาท FC ไมล์แค่ 80,000 นะ ไมล์ 80,000 ปี 2018 นะ สีขาวด้วยนะ 80,000 โลนะ 400,000 กว่าบาท อยากได้ราคาไหนมาบอกน้องแบงค์ได้ เอานี้ไหมแจ๊ส RS นะ ตัวล่าสุดแล้ว GK Jazz GK ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดปี 17 แท้ วิ่งแค่ 40,000 ป่ะก่อน 60,000 โล บ้าไปแล้วมือเดียวป้ายแดงนะนี่ดูล้อดูหูกระจก ตัว RS นี่เป็น RS Plus นะ RS Plus จะมีม่านถุงลม หูกระจกสีดำนะ ดูแค่นี้ก็พอ นี่ก็รู้แล้วว่าตัวท็อปสุด 60,000 โลมือเดียว บอกราคายังวะ 400,000 นั่นแหละ 429 หาไม่มีแล้วนะ เป็นรุ่นหายากแล้ววิ่งน้อยด้วย ผมซื้อมาแพง ถ้าไม่ 60,000 โลเนี่ยผมสู้หมด เพราะว่ามันจะหายที่ไหนอ่ะ คนที่ไม่ค่อยใช้รถขนาดนี้นะ อ่ะ มาไล่หน้าร้านก่อนไหมโอ้โห รถเยอะมากนะฮะ ไม่มีที่เดินเลยตอนนี้นะ ก็รบกวนหน่อยฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ ช่วยผมซื้อรถไปหน่อยนะ นี่ E-Class E220D AMG ตัวนี้หายากเครื่องดีเซล W213 ครับ นะ 2017 นะ มี 2 คันสีดำนะฮะ เริ่มต้น 1,499,000 บาท E-Class นะฮะ ไมล์ก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ 80,000 โล นี่ดีเซลนะ นี่ดีเซลล้วนนะฮะ นี่ก็สวย LCI G30 ปี 2021 คันนี้ BSI ยังมีอยู่นะ ตัวนี้ตัวใหม่ 2021 มั้ง สีดำนะ ไมล์หลักหมื่นโล 1,890,000 สีดำครับ มือเดียวนะ BSI ครบครบ อันนี้ก็โหอันนี้เบื่อแล้วอะไอ้คันนี้ขอหนักๆเลยกัน 759,000 บาท ดูคลิปนี้แล้วแชร์ไปเลย ตัวท็อปนะ GLA 250 AMG 2018 ปี 18 แท้ เป็นตัวที่ 2 ของ GLA แล้วเป็นตัว Minor Change แล้ว ดูกระจังหน้าก่อน มาดูล้อ ล้อจะเป็นล้อดำ ดูที่ล้อ ถ้าตัว Minor Change จะได้ล้อซี่เล็กๆ สีดำเงาแบบนี้นะฮะ วิธีดูแล้วได้หลังคาแก้วซันรูฟผมบอกก่อนนะ ผมตั้ง 829,000 วันนี้ผมขาย 759,000 ครับ ผมเอาทุนคืนนะ แบงค์เอาทุนคืนครับ มาอุดหนุน เอานี่แคมรี่เอาอันนี้ 2.5G นะ ปี 19 ดูล้อ ถ้า 2.5 เนี่ยเป็นเครื่องเบนซินล้วนนะ ไม่ใช่ HV นะ ไม่ใช่ไฮบริด เครื่องเบนซินล้วน ดูล้อก่อน ไมล์ 90,000 800,000 กว่าไม่ขายแล้วเอาไป 799 799,000 บาท ทะเบียนไม่ให้นะ เจ้าของขอคืน อ้าว คลอสครับ คันนี้จัดเท่าไหร่วะ จัดหลายรอบแล้วโคโรล่าครอสปี 2020 เนาะคันนี้เนาะ ไมล์แค่ 60,000 โลเนาะ ไฮบริดพรีเมียมนะ หลังคาซันรูฟแพงสุดแล้ว ป้ายแดง1.2 ล้าน 799,000ไม่ขาย เอาไป 739,000นะ 739 ครับ 60,000 โลมือเดียวนะ ตัวท็อปนะ ผมยอมแล้วนะ ยอมเอาทุนคืนก่อน ถ้าไม่ถูกใจไงโทรมา 087 440 8888 เบอร์ผมนะ น้องแบงค์เองนะ อยู่ตรงพระราม 9 เองนะ มาดูรถที่พระราม 9 นะ A 200 AMG ตัวนี้ ตัวนี้ไมล์แค่ 80,000 โลเองอะตัว AMG ตัวท็อปนะ100 AMG ตัวนี้เนี่ยออกห้าง2 ล้านต้น ผมเคยขาย1,059,000ขายไม่ออก วันนี้เอา9นำหน้าแล้วกัน900,000ลดไปเลย100,000 900,000เท่าไหร่วะ1,059,000ลด100,000 959,000เอาไปเลยฮะไม่ไหวแล้วฮะ 80,000 โลยอมเฮ้ยอันนี้ CX-5 ดีเซล ตัวนี้หายากครับ CX-5 ดีเซลไมล์ 90,000 โลตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด ดูหลังคาก่อน CX-5 มีหลังคาซันรูฟนั่นคือตัวท็อปครับแล้วนี่เป็นเครื่องดีเซล 90,000 โลแท้ครับ โอ้โห ออกห้างเนี่ย1.6 ล้าน 1.7 ล้าน Skyactiv D นะฮะให้ทะเบียนด้วยนะ121ทะเบียนสวยมากทะเบียน121บอกราคาไปยังวะ
ยังพี่
ตั้งเท่าไหร่ลืมแล้วเนี่ย ฮะ เอางี้ปกติมันขายกัน 700,000 ผมเอา659พอ 659,000 บาทไม่ 90,000 นะฮะรถสวยดีเซลนะประหยัดน้ำมันตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อมีหลังคาซันรูฟ อันนี้รถใหม่เลยไม่100 โลเอาไหม Revo Cab Smart Cab นะ เปิด cab ได้ตัวนี้นะปี19นะ รถมันค้างสต็อกครับเป็นเกียร์ธรรมดานะใครรับได้เอาไปเลย 459,000 บาทนะครับ นี่ก็เป็นนิสสันเทอร่า2020 มั้งอันเนี้ย นะ โอ้โหสีขาวคันนี้วิ่งแค่ 70,000 นะปอเนาะ 70,000 โลเนาะ7ที่นั่งดีเซลครับป้ายแดงตอนนั้น1.4 ล้าน วันนี้เนี่ยคุณซื้อแบรนด์รองอย่างนิสสันเนี่ยในราคา 629,000 บาทคุณได้รถ PPV ขนาดใหญ่7ที่นั่งครับวิ่ง 70,000 โลสีขาวมุกนะฮะสีตัวนี้ขับ2นะมันจะมีขับ2กับขับ4ตัวนี้คือรองท็อปขับ2ก็ประหยัดน้ำมันดูแลง่ายหน่อย นะเอาคันไหนอีกอะ CX-8 คุณดู CX-8 ดีเซล CX-8 ดีเซลปี 2020 ใช่ป่าวะ20ป่ะที่ลงไว้
ปีไม่ได้
CX-8 ดีเซลนะ ตัวนี้เนี่ยวิ่งแค่ 60,000 โล นะฮะเฮ้ยโทษทีคันนี้ลูกค้าออกปี 22 โทษทีออกปี 2022 นะฮะ ดีเซล 60,000 โลตัว Exclusive เบาะ6ที่นั่งนะครับตัวนี้ป้ายแดง2 ล้านกว่าบาทนะฮะเครื่องดีเซล วันนี้เนี่ย ล้านหนึ่งไม่ขาย เอาไป899 899,000 บาทนะครับ นะมาอุดหนุนน้องแบงค์หน่อยนะครับก็ ผมอยู่ตรงพระราม 9นะมี รับซื้อรับขายรับเทิร์นจัดไฟแนนซ์ทุกไฟแนนซ์กรุงศรีธนชาติเกียรตินาคิน ได้หมดทุกไฟแนนซ์มีอีกนะมีไฟแนนซ์อีกแต่ว่าบอกได้อยากได้ที่ไหนนะครับจะเงินสดจะอะไรก็ได้นะครับส่งทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ รถทุกคันผมมีบริษัท Inspection by One to Car ตรวจการันตีว่ารถคันนี้ไม่ผ่านการชนหนักน้ำท่วมเพราะผมซีเรียสมากเรื่องนี้เนี่ย ถ้าคนที่เป็นลูกค้าผมจะรู้ผมจะมี Inspection วางไว้ในรถทุกคันนะครับ นะก็จะมีเกรดลูกค้าดูได้เลยเกรด A เนี่ยหรือ5ดาวเนี่ยยังไงก็รถสวยแน่นอนนะอันนี้ EL ปี 2020 เครื่อง 1.8 นะตัวนี้ Civic Minor Change ตัวนี้ขาย 550,000 บาท โคตรถูกเลย อันนี้ก็สวย Camry Extimo ปีเก่าแต่เก๋า ถ้าจำไม่ผิด 2011 ปี 2011 2010 เนี่ยแหละ Extimo สีขาวอันนี้วิ่งอยู่ประมาณ 150,000 200,000 กว่าบาทนะฮะขายมาคุยกันราคาอยากได้ราคาไหนมาบอก นะ คุยไม่ยากครับรถมือสอง นี่ X4 ดีเซล ปี 22 วิ่ง 50,000 โล ตัวนี้เป็น X4 LCI ตัวใหม่ดูไฟก่อนเป็น LED แบบ L shape แล้วนะฮะตัวนี้ warranty 5 ปีนะยังเหลือ warranty อีก 2 ปีกว่าๆรถเพิ่งผ่านมาแค่ 2 ปี ป้ายแดง 4 ล้านกว่าผมขาย 2,799,000 บาทนะครับก็มาอุดหนุนน้องแบงค์ได้นะคันนี้ก็สวยมากๆดีเซล นะฮะ พูดแล้วอ้าวมาดูต่ออ้าวรถเล็กๆแล้วก็มี นะฮะคือต้องบอกก่อนแบงค์เนี่ยทำเองรถทุกคันผมรีวิวละเอียดนะครับทุกคนเข้าไปดูได้ในช่อง YouTube TikTok นะฮะผมรีวิวละเอียดแล้วก็ผมจะมีรถรองรับลูกค้าทุก segment นะแสนกว่าบาทก็มี อยากได้รถแสนกว่าบาทใช่ไหม Mazda 2 ปี 2012 ครับคันนี้เป็นตัวมือเดียวป้ายแดงนะ4ประตู โทษนะคันนี้ไมล์แค่ 80,000 นะปอนนะ 80,000 โล 80,000 โลคุณพี่โอ้โห 80,000 โลโคตรใหม่ เอาจริงเนี่ย 80,000 โลสภาพอย่างเงี้ย 199,000ผมลดได้อีก นะ ลดไปเท่าไหร่ดี ลดไป 20,000 อยากได้มาเอาเลยนะฮะ มารับไปได้นะราคาคุยกัน เซียนต้า7ที่นั่งก็มีสีดำ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงเหมือนกันวิ่งแค่ 90,000 โลประตูสไลด์ไฟฟ้าเป็นตัว V ประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งนะถ้าตัว V คือตัวท็อป ปี 2018 ครับไมล์ 90,000 กว่าโล ราคานะ 479,000 ไม่ขายละ ลดอีก มาต่อรองแบงค์เถอะนะ ขายหมดนะครับตอนนี้ก็ ถ้าเกิดฝืดมากผมก็จะขายถูกๆหน่อยนะครับลูกค้าต่อมาผมก็ขายติดต่อมาเลยจะ turn เอารถคันเก่ามา turn ได้นะครับมีบริการวิ่งไปซื้อรถถึงที่นะสำหรับใครไม่ซื้อรถผมอยากจะขายอย่างเดียวอยากจะช่วยผม เอารถมาให้ผมขายผมซื้อนะรับซื้อไม่อั้น ขอทุกรุ่นขอรถสวยนะฮะวิ่งไปซื้อทั่วประเทศนะฮะนะยังไงฝากส่งรถมาหน่อยดูอันนี้ด้วย E-Class E 220D มี2คันอย่างที่ผมบอกนะ คันนี้ก็สวยนะ 80,000 กว่าโลเป็นดีเซลนะ 2017 อันนี้ก็ล้านเท่าไหร่ ล้านห้ากว่านะตัวนี้1,599,000ตัวนี้จะไม่น้อย 80,000 โลนะมันจะมี2คันนะ อ้าวต่อ Vios ก็มี Vios ตัวนี้เนี่ยปี 2013 สีขาวอันนี้ก็มือเดียวป้ายแดงครับ 110,000 โลตัว E นะตัวนี้ไฟลมดำแล้วตัวสุดท้ายปี 13 แท้รถไม่เคยติดแก๊สมีสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์หลัง ตัวนี้ตั้งเท่าไหร่วะปอน 239,000 บาท มาต่อ นะเพราะว่าอะไรผมตั้งราคาเนี้ยผมบอกก่อนคุณภาพที่ร้านผมเนี่ยผมเก็บสีรอบคันให้ เก็บเบาะให้เนี่ย คันนี้เบาะหนังใหม่สีรอบคันรวมสเกิร์ตทุกชิ้นนะฮะผมทำให้พร้อมใช้นะฮะยังไงก็มาคุยกันได้ CRV ครับ CRV ตัวนี้ ไม่ 50,000 โล เนาะสีขาวปี 19 ตัวนี้เป็นเบนซินนะครับ5ที่นั่งนะฮะมันจะมี5กับ7ตัวนี้5ที่นั่งเป็นเบนซิน699 699,000 บาท ถูกไหมบอลเดี๋ยวบอกผิด เตือนด้วยนะเตือนพี่ด้วยนะ ช่วงนี้มึนๆอยู่นะครับก็ต้องบอกว่ารบกวนจริงๆนะใครที่แบบติดตามผมหรือว่าดูคลิปผมนะผมจะรีวิวรถทุกคันแบบละเอียดเลยนะลองดูร้านผมก่อนนะก็ผมพยายามคัดรถที่สวยๆแล้วก็ทำเองครับรีวิวทุกขั้นตอนนะคัดรถทุกขั้นตอนนะครับพร้อมการรับประกันหลังการขาย2ปี 70,000 โลนะฮะตอนนี้เนี่ยรับประกันศูนย์เลยก็มีนะฮะรับประกันอู่ก็มีนะเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ มีใครสนใจก็ 087 440 8888 ดูรถที่โยรัชดาครับลาไปก่อนสวัสดีครับ